เอาละครับช่วงนี้ปาล์มก็ถือราคาอย่างดีอยู่นะ9 บาท10
ค่ะ
บาทเนี่ยราคาก็ยังถือราคาแพงแต่ปัญหาที่ตามมาก็คือ ปุ๋ยแพง
โจ อ่า
แต่ปัญหาที่แพงว่าปุ๋ยเหลาก็คือปัญหาโจรลักปาล์ม
ยังมีอยู่นะว่างนี้
ยังมีอยู่นะครับ
ค่ะ
เจ้าของสวนปาล์มที่จังหวัดพังงาสุดช้ำกับเอดคนร้ายเนี่ยลักตัดปาล์ม บ่อยครั้งเลยแจ้งความตำรวจยังจับไม่ได้แต้มบอกให้ยิงคนร้ายเองตำรวจรับพนัน
ยิงได้กันเนาะ
อ๋อ โดยนักข่าวนะครับได้รับแจ้ง <coughs> ก็ไปกับจากเจ้าสวนปาล์มบอกว่าเจ้าสวนปาล์มอยู่ที่ทับปุดพังงานะครับว่ามีคนร้ายก่อเหตุมาลักแทงปาล์มผมนี่อยู่ไล่อ้นแล้วอยู่ประจำเลยแหละ
อืม
แจ้งตำรวจก็ไม่คืบนะครับไม่คืบหน้าจับตัวคนร้ายไม่ได้สักทีแถมคนร้ายยังออกอาละวาดนะครับลักปาล์มร่วนคนโน้นคนนี้ จึงอยากให้นักข่าวมาช่วยที่แต่ตำรวจไม่ช่วย
อืม
เลือกกระตุ้นในการจับกุมไม่ได้สักที
อืม
ทีนี้นักข่าวก็ลงไปในพื้นที่นะครับน้องยิงออมไปที่สวนปาล์มน้ำมันของเกษตรกรในซอยศูนย์สาธิต1ก็ไปกับศูนย์สาธิตหมู่1ตำบลทับปุดอำเภอทับปุดจังหวัดพังงาไปพบนางสาวนิตระดีรักษามั่น29
ค่ะ
ปีครับแกนำนักข่าวไปแล้วดูต้นเล่ตาหนูคนร้ายลักตัดปาล์มนุยนะครับ <laughs> ทิ้งไว้แต่ร่องรอย
ค่ะ
ชอทลายปาล์มที่ถูกตัดและก็แทงปาล์มค่าโอเคต้นก็มีไว้เล่ต่างหน้าแจ้งว่าจากการสอบสวนกระทำคนร้ายเนี่ยได้ลักปาล์มไปเกือบทั้งส่วนพื้นที่10 ไร่ก็คาดว่าน่าจะถูกตัดมา3-4 วันแล้วล่าสุดก็แจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสภ.ทับปุดในช่วงเย็นที่ผ่านมาครับ
เจ้าของสวนก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะคนร้ายเข้ามาลักตัดปาล์มในพื้นที่เป็นประจำส่วนตัวเองก็โดนไปหลายที่แล้วค่ะก็ได้มีการแกะรอยจากกล้องวงจรปิดพบว่าคนร้ายเป็นใครแล้วก็ติดตามไปกัน <coughs> ร้านรับซื้อก็ยืนยันชัดเจนไปเบาเกลี้ยงว่าเป็นใครก็ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรทับปุดแรกวันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมาตำรวจก็แจ้งว่าจะติดตามจับกุมคนร้ายมาให้ได้และแต่ว่าผ่านมา20
ครับ ครับ นั่นแหละ
วันแล้วเด้ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ค่ะแล้วก็ล่าสุดนี้แก้ข่าวไปที่สวนนะพาคนงานเข้าไปตัดปาล์มพอไปถึงผันพลือแล้วว่าเพื่อนแทงเสียแล้วนะคะ
อ๋อ
ตัดไปเกือบแมตรไปเบาเกลี้ยงคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนเดิมแล้วค่ะย้ำแล้วนะ
ครับ ก็แจ้งความเร็วนะ
แจ้งความแล้วพอไปเห็นคนร้ายลักแล้วก็โทรไปแจ้งตำรวจแล้วค่ะว่าเดถูกลักตัดปาล์มแล้วทางตำรวจบอกว่าพันนีค่ะว่าตอนนี้อยู่ในกระบวนการทางกฎหมายถ้าอยากจะได้ความยุติธรรมแบบเร็วๆเอาปืนไปยิงคนร้ายเลย
อืม
พอได้ยินพันนั้นตัวเองรู้สึกสิ้นหวังค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าตำรวจพึ่งพาไม่ได้ก็อยากจะให้ตำรวจเนี่ยมาสร้างความเชื่อมั่นจับคนร้ายให้ได้แล้วก็อยากให้คดีนี้คืบหน้าให้เร็วว่านี้ให้กฎหมายเข้มแข็งให้คนร้ายได้กลัวมั่งเพราะแกว่าถ้าแกสิ้นหวังจริงๆนี่แกก็อาจจะเอาปืนมายิงคนร้ายเหมือนกันนะ
เออนะเอา
ก็เข้าใจว่าตำรวจก็คงงานเยอะแต่ว่าบางที
มันเยอะนะ
คำพูดคำจาแลกกันดีๆนะ
นะครับเดี๋ยวพอยิงก็เป็นเรื่องเป็นราวแล้ว
เป็นเรื่องแล้วนะคะ
นะ